สวัสดีท่านผู้ชมช่อง Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 167 รับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตัง ตามกำหนดเวลารถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 7:57 น.ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ Attention please, the coming train, the rapid train number 167 from กรุงเทพอภิวัฒน์ to กันตัง Departure from Surat Thani at 7:57 a.m. Passenger by the train please wait at platform number 1 ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 167 รับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตัง ตามกำหนดเวลารถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 7:57 น.ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ Attention please, the coming train, the rapid train number 167 from กรุงเทพอภิวัฒน์ to กันตัง Departure from Surat Thani at 7:57 a.m. Passenger by the train please wait at platform number 1. Thank you.
จากที่ได้ยินเสียงประกาศเมื่อสักครู่นะครับว่าขบวน 167 กำลังเข้าสุราษฎร์ ซึ่งในขณะนี้ 167 ก็มาแล้วนะครับ เวลา 8 นาฬิกาขบวนรถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตัง เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีทางที่ 1 ครับ วันนี้ใช้เป็นรถจากอัลสตอมหมายเลข 4107 ทำขบวนนะครับ เข้าสุราษฎร์แล้ว มุมสูงเลยนะครับวันนี้ แอดมินบินได้นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะฮะมาถ่ายบนสะพานลอยนะครับ ถึงสุราษฎร์ครับขบวน 167
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีก่อนท่านลงจากรถเปิดประตูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ
มีรถนอนแดวูคันสุดท้ายด้วยนะครับ
ขบวนรถเร็วที่ 167รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตังตามกำหนดเวลาขบวนที่ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 7:57 น.ค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่จะหาที่นั่งภายในขบวนได้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
รถจากทางขบวน 167 นะครับ ปล่อย 167 ออกสุราษฎร์ครับ ปล่อยขบวน 167 จอดเทียบอยู่ทางที่ 1 ออกจากสุราษฎร์ธานีครับ รถเร็วขบวนที่ 167 ต้นทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตัง ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับ พ่วงรถนอนแดวูมาทางด้านตอนท้าย 1 คันนะครับ ออกสุราษฎร์ธานีครับ ขบวน 167 ตัดภาพมาช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 445 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมพร ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ได้กำหนดเวลาออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ
อัลสตอม 4128 ทำขบวน 445 ออกสุราษฎร์ครับ
ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาควาย ป้ายหยุดรถบ่อกัน สถานีหนองผือ และทุกสถานีและป้ายหยุดรถตลอดจนปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบพระคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอขอบพระคุณครับ
บวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 85 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the express train number 85 from Krung Thep Aphiwat to Nakhon Si Thammarat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
มีการประกาศสักครู่ขบวน 85 จะเข้านะครับ ตามติดขบวน 445 มาเลย ขณะนี้เวลา 10:05 น.รถด่วนขบวนที่ 85 เข้าสุราษฎร์นะครับ HITACHI 4516 ทำขบวน ดูนะครับ มีอะไรติด HITACHI มาด้วยนะฮะ คันติดรถจักร
ความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ ยืนที่ขอบชานชาลานิดหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ
โอ้ พ่วงด้านหน้าเลยนะครับ รถด่วนขบวนที่ 85 ถึงสุราษฎร์ธานีครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี
นี่นะครับ โอ้โห สองคันพ่วงติดรถจักรนะครับ ด้านหน้ารถสัมภาระ คันนี้หมายเลข 235 นะครับ คันนู้นหมายเลข 206 พ่วงเพื่อการโดยสารเลยนะครับ ไม่ได้มีการเช่าเหมา ด้านหน้ารถจากขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 นะครับ HITACHI 4516 ห่วงรถนอน JR-Wast มาทางด้านตอนหน้าเลยนะครับ ขบวน 85 10:15 นาทีย้ายมุมกันเล็กน้อยนะครับ มาบริเวณโค้งด้านที่ใต้สถานีสุราษฎร์ธานี ซึ่งในขณะนี้รถด่วนขบวนที่ 85 มาแล้วนะครับพ่วงรถนอน JR-Wast มาทางด้านตอนหน้าติดรถจักรเลยนะครับ นี่นะโอ้โห นี่นะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับรถด่วนขบวนที่ 85 ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมาที่สถานีสุราษฎร์ธานี โดยมารับชมขบวนรถไฟตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ขบวน 167 ขบวน 445 ตลอดจนถึงขบวน 85 เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ใช้เป็นรถจักร HITACHI หมายเลข 4516 ทำขบวน แถมทั้งยังมีการพ่วงตู้เสริมนะครับเป็นรถนอน ปรับอากาศชั้นที่ 2 รุ่น JR-Wast จำนวน 2 คัน ทางด้านตอนหน้าติดรถจักร ก่อนรถสัมภาระเลยนะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับ สำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ